พี่โบนะคะจะปาดซี่ยางนอกวิบากอันนี้นะคะใส่ไปเป็นเม็ดเฉาก๊วย มันไม่ค่อยแบบ
เสร็จแล้ว
ค่อยเหนียว
หรอตัด
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
หืม เฉาก๊วยยี่ห้อนี้เนี่ย ไม่ค่อยเหนียวเลย สวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนตอนนี้ร้อนมากเราต้องกินอะไรที่มันคลายร้อนหน่อยพี่โบก็เลยนี่นะคะสั่งเฉาก๊วยมากินแต่นี่ดูจะกัดให้ดูยี่ห้อนี้ไม่เหนียวเลย เห็นไหม ที่จริงมันต้องเหนียวนุ่มกว่านี้แต่น้ำเขาดีไม่ค่อยหวานมากเอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ พี่โบนึกอะไรออกแล้วค่ะทุกคนมี FC นะคะน้องๆเนี่ยส่งมาให้พี่โบแล้วก็บอกว่าพี่โบทำแบบนี้หน่อยทำแบบนี้หน่อยเฉาก๊วยที่เหนียวที่สุดในโลกเหนียวที่สุดในโลก
What?
เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง มา อยากให้ทำนะใช่ไหม
What the hell?
นี่นะคะก็คือเฉาก๊วยของพี่โบนะคะที่จะมาแกล้งทุกคนในบ้านวันนี้นั่นก็คือเฉาก๊วยที่แข็งที่สุดในโลกนะคะพี่โบนะคะจะปาดซี่ยางนอกวิบากอันนี้นะคะใส่ไปเป็นเม็ดเฉาก๊วยปะปนกันไปแล้วไปเสิร์ฟให้กับคนในบ้านดูซิว่าเขาเนี่ยจะว่ายังไงกับเฉาก๊วยที่แข็งและเหนียวที่สุดในโลกของพี่โบไปค่ะเดี๋ยวเราไปแกล้งทุกคนกันก่อนอื่นนะพี่โบขอเลาะดอกยางตรงเนี้ยออกมาให้มันเหมือนกับเม็ดเฉาก๊วยก่อนนะคะทุกคนไปค่ะเป็นหน้าฝนที่ร้อนมากเลยทุกคนแล้วหน้าเนี้ยเราต้องหาอะไรที่มันเป็นแบบเย็นๆชื่นใจกินตอนนี้พี่ยิ้มกับพี่ชาติเขากำลังทำรถซ่อมรถกันอยู่เดี๋ยวพี่โบจะหาเครื่องดื่มนะคะเย็นๆชุ่มฉ่ำเนี่ยไปให้พี่ยิ้มกับพี่ชาติกินดีกว่าโอเคเฉาก๊วยก็ต้องแบบว่าต้องการเนื้อเฉาก๊วยที่มันแบบเหนียวหนึบหน่อยนะทุกคนนะมันแบบเคี้ยวยิ่งเคี้ยวนานอ่ะมันสู้ฟันไงเนี่ย
Okay.
ได้ไหมทุกคนดูดิมันเหมือนอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ได้หลายๆอันก่อนนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ ต้องขอบคุณน้องๆ FC นะคะที่ช่วยกันส่งคลิปมาให้พี่โบแกล้งทุกคนในบ้านนะคะโอเค ตอนนี้นะคะเราได้เม็ดเฉาก๊วยมานี่สามเม็ดแล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนเหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนเม็ดเฉาก๊วยไหมนี่ เม็ดเฉาก๊วย เฮ้ยใกล้เคียงกันอยู่นะอันนี้มันจะออกแบบว่าหนึบหนึบนิดนึงแต่ว่ามันก็เออรูปทรงใกล้เคียงกันเลยเดี๋ยวพี่โบขอเลาะดอกยางมาให้เยอะๆก่อนนะคะแล้วพี่โบจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันเหมือนกันแค่ไหนไปค่ะ เย็นสดชื่น เฉาก๊วยเหนียวแน่นหนึบเย็นๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะไปดูกันนะคะว่าพี่ยิ้มจะว่ายังไง ไปค่ะ
A few moments later.
ว้า มีอะไรเย็นๆไหมเอาน้ำกินหน่อยมือเลอะวะ
โอ้โหทำไมเลิกงั้นน่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปส่งเลย
นี่ไงเขากินเฉาก๊วยอยู่เนี่ย
ไหนอะ ว้า
Yeah, boy.
เย็นชุ่มฉ่ำเลยอะ เขารู้ว่าตัวแบบเหนื่อยไง อยากจะกินอะไรเย็นๆใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าตัว
อืม
เขาว่ายี่ห้อเนี้ยมันไม่ค่อยเหนียวอะตัว
ทำไมอะ
เขาก็เลยไปซื้อมาเพิ่มไงเขาก็เลยไปใส่แบบสูตรเหนียวแน่นหนึบอะ
เหรอ
เข้าไปหน่อยเพราะว่ารู้ความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนึบ มันไม่ค่อยแบบ ต้องการเนื้อเฉาก๊วยที่มันแบบเหนียวหนึบหน่อยนะทุกคนนะเหนียวไหม
เดี๋ยว
เหนียวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัวจะใส่ทำไม จะไปไหน
กูจะอ้วก
เดี๋ยว
กูหิวน้ำ
ทำไม
กูหิวน้ำเอ้ยมาเฮียอะไรกูกินเนี่ย
อะไร
เฮียยังไงรถชน
ยางอะไรมันเฉาก๊วยเนี่ยอ่ะดูดูดูเทียบดิ แล้วดูตัวเทียบก่อน
กูไม่น่าเดินมาหามึงเลยเนี่ย
ดูดูเหมือนไหม
เหมือนดิไม่งั้นกูจะตักกินเหรอ
ก็ใส่เพิ่มเข้าไปมันไม่เหนียวอ่ะ
แล้วมันสะอาดไหมเนี่ย
ก็ล้างแล้วอ่ะ
นี่มึงล่อดอกยางแล้ววิบากเลยเนี่ยตัว
ไม่เห็นเหรอเนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ยก็วาง เตรียมเลย
ทำไมกูไม่มองวะเนี่ยโอ้โห
พอดีไหม
โอ้ชัดเลย โอ้ยมึงนี่นะ
เฮ้ย
น้ำก็หิว
พี่ชาติถือว่าเอาไปแกล้งพี่ชาติก่อน
โอ้ มึงเกินมนุษย์จริงๆ
เดี๋ยวน้ำใจอ่ะให้เพื่อนให้ฝูงอ่ะ
สัตว์
ไปด้วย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 
เอาหยิบใส่คืนเข้าไปหยิบอันนั้นมา
อ๋อ
ไหนไป เฮ้ยกูต้องทำหน้าปกตินะ
มันเป็นยังไงอะ
อ่ะอ๋อสดชื่นโอ้โหดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ยเนื้อที่มีรสชาติเรียบง่ายยังคงความหวานอร่อยที่โอ้ยอร่อยเหาะ
รถตั้มไม่แรง
เอาน้ำมาให้กิน
ขัดออกมั้งนี้
อ๋อก็ไม่ต้องล้างรถดิก็กลืนๆไป
โอ้ย
อือหือ
มึงนี่ว่าอะไรก็ง่ายไปหมด
ไหนอะ ของหนูก็บุบเป็นลักยิ้มอะ
รักยิ้มเหรออันนั้นคนมอไซค์โอ้โหขอแห้งอากาศร้อนๆมึงนี่อากาศร้อนๆกินคนเดียวเดี๋ยวเบ้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเบ้ให้
ใช่
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
ทำงานนะที่ทำ
ก็เดินก็ไปเอามาให้นี่บนอีก
อันนี้ชากังลาวปะเนี่ย
อันนี้น่าจะหลายราวอยู่
จริงอ่ะ
เออ
โห
เพราะว่าตัวนี้เห็นโบบอกเหนียวพิเศษเลย
เฮ้ยโหแม่งอากาศร้อน
แต่รสดีนะชื่นใจนะ
โหร้อนว่ะ
อากาศร้อนมันสดชื่นอ่ะ
อืม
เหนียวอะ
ต้องเน้นตัวนี้เน้นตัวนี้มันจะมีตัวเออเออพวกนั้นพวกนั้น <laughs> งกซะด้วย
มือดำชี้มั่วซั่ว
งกซะด้วยเฮีย
เดี๋ยวกูตบอ่ะแล้วถ้ามันหล่นลงมาในนี้ทำไง
งกซะด้วย แหมเอามาให้ยังปากดีอีก
โอ้โห
งกงกงก
งกซะด้วย
สัตว์ มันต้องแดกแล้วไปไกลๆเลยปะ
โอ้โห
หืม สดชื่นอะสิ
อืมแม่งร้อนๆ
เฮ้ย พ่อ
เฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวเอารถไปบ้านนู้น เสร็จแล้ว วางไว้ไหนอ่ะ เอาไปจอดไว้ได้ไหม นี่ผูกเสร็จหมดแล้วเนี่ย อ่ะทำไมอ่ะกินให้มันชักช้าเดี๋ยวจะเอาให้พ่อกินด้วย อืม
ไอ้สอง
เงียบไว้ เงียบไปพ่อพ่ออยู่ข้างหลังเงียบไว้ โอเค
นี่ ไอ อาร์ ซี เนี่ย คุณครับโอ้โหใช่
อืม
นี่ อี โว ห้าด้วยนะ
อืมเป็นไงกินนะเมื่อกี้ผมก็โดนไปสองคำเหนียวแน่นหนึบ
อันนี้อร่อย
อืมอืมอ่า
โอ้โห
อ่าพ่อพ่อพ่อชิมหน่อยชิมหน่อย
อืม
พ่อร้อนอ่ะ
มันสดชื่นขนาดนี้เข้ามาร่มๆมาไหมอย่ามาทำหน้ามุ้ยร้อนๆมาเชิญครับ
ร้อนร้อนร้อน
โชว์ขวยโชว์ขวยชาข้างเหลา
ร้อนอ่ะ
อืมนะหยอกนิดหยอกหน่อย
ยังแดกซะขนาดนั้น
โอ้โหมันสดชื่นร้อนๆไม่หมดลองชิมน้ำก่อนน้ำอร่อยหวาน
ความอร่อยมันก็หมดไปแล้วเด้
อย่างเฮียอะไรมือไม้เลอะเทอะ
มันเย็นไง
ทำไมมือดำขนาดนั้นนะ
นี่ตัวมาจากไหนไอ้บางแคป่ะ
ฮะ
ไอ้เฉาก๊วยบางแคอร่อยนะพ่อที่เป็นป๋องๆอ่ะ
เออหอมว่ะ
ชากังลาว
เออเออ
ดูเนื้อมันเหนียวมาก
แต่เขาว่ามันมันบางอันมันไม่ค่อยเหนียวเขาเลยไปเอาซื้อที่จริงเขาซื้อมาเพิ่ม
เหรอ
ใช่พ่อเพราะว่ามันไม่ค่อยเหนียว
มันเป็นสูตรเหรอ
อืม
รู้สึกว่ามันไม่เหนียวอ่ะหนูก็เลยซื้ออีกแบบหนึ่งมาเพิ่ม
เหนียวไหม มันเหนียว
อีกแบบหนึ่งนี่นึบ
เป็นไง
นึบอ่ะ
อมน้ำแข็งนะสิบอกแล้วอย่ากินน้ำแข็งพร้อมกัน
เดี๋ยวเย็นฟันกรามนะกินน้ำแข็งอ่ะ
อะไรเหรอ โอ้โหเหนียวมาเชียว
แต่สงสัยแม่ง ไม่อะ
มันเก็บไว้นานเปล่า
ไอ้ มันเหมือนกับมันโดนลมอ่ะ
จริงเหรอเอออ๋อเดี๋ยวมันไปหยิบมาให้ดูเฉาก๊วยอะไรไม่รู้มัน
งั้นถือก่อน
มันไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ตรงหน้าหน้าใช่ป่ะ
ยี่ห้อใหม่ เนี่ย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 
ไหนอีกสักคำนี้พ่อ
ฮะ
อีกสักคำสองคำนี่อีกสักคำสองคำ รสชาติเป็นไงวะ
อือหือ
มันมีอันนุ่มไหมอันนุ่มมิงป่ะ
เหนียว มันมีปนๆกันนะนิ่มก็มีเหนียวก็มี
ผมกินผม
ไอ้เหี้ยไม่ไงเอา
เก็บไว้ ผม
ไอ้สัตว์
ผม
กูนึกว่ามีก้อนเดียว
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ไอ้สัตว์
พ่อ
มันเล่นก็ดอกแหว่งหมดเลย
พ่ออันเนี้ย
พ่อไม่ต้องห่วงพ่อ
พ่อลองวางนี่ใช่ป่ะ
พ่อพ่อพ่อไม่ต้องห่วงผมผมกินก่อนพ่อแล้วผมรู้ว่ามันไม่เป็นอะไรผมเลยให้พ่อกินได้
พ่อ
มันเลวเลย
ผมเดาผิดหน่อยเดียวเอง
อืมเนี่ยดู
ผมเดา ไอ อาร์ ซี
ดูมันเลาะมาซะ
มันเป็นคาเมลพ่อเรากินคาเมลเข้าไปแล้ว
พ่อเรากินอูฐอะพ่อพ่อเรากินอูฐอะเฉาก๊วยตาโหนกอูฐ
ยังไม่รู้รสชาติ
ไม่เอาแล้วไอ้สัตว์กูก็ว่านึกว่าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหมันเหนียวขนาดนี้
เหมือนไหม
นึกว่ามีก้อนเดียว
เดี๋ยวพ่อเราเคี้ยวให้ขาดดิ
มึงบ้าไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย
พ่อเราเคี้ยวให้ขาดเออ
แดกยางรถยนต์
นางมอไซค์
กูก็ว่าแม่งแล้วสีแม่งเหมือนกันเลยดูดิ
เหมือนไหม
อ้าวโธ่ดูดิ
ดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกินเนี่ยกลมกลืนเลยเนี่ย
ถ้ากลืนเข้าไปมันอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยนะ
เข้ารูปไหนออกรูปนั้นนะพ่อ
รุ่นนี้ไม่ออก
ขี้พ่อนะปุ๋ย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 
ไม่ ไม่รุ่นนี้ไม่ออก
เผื่อเบื่อคา
มันผ่านลำไส้เล็กไม่ได้
แม่
เอ๊ะทำไมกูเลอไปกินยางในวะ
แม่งหน้ามันมันอย่างนี้มันก็ยังออกนะถ้ามันมาอย่างนี้
ขัด
แม่งมามาอย่างนี้แล้วมึงตายเลย
ขัด ดีนะแม่งยังไปเลือกยางคาเมลมา
สัตว์
ไอ้เหี้ยถ้ามันไปเอา ไอ อาร์ ซี แท่งอย่างนี้เลยไม่เป็นไร
แม่งแล้วแม่งเหมือนกันเด๊ะเลยดู
เนี่ย ถ้ากินเข้าไปอ่ะไม่ออกจริงตอนเผาอ่ะ
หิวเออหิวน้ำจะน้ำจะตายห่า
โอ้ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมอ่ะลองนี่ลอง
เปียงเปียงเปียง
ไอ้
เฮ้ยไอ้
ดู
โอ้
เจ็บไหมเจ็บไหมตัด
ยังมาถามว่าเจ็บไหม
เฮ้ย อย่าเอาเฉาก๊วยเฟี้ยงกันอย่าเอาเฉาก๊วยเฟี้ยงกันไม่เอา
สันดาน แม่งแล้วแม่งเหมือนเลยถ้าตะกาตะกามนะรีบกินนะแล้วก็โอ้โหเฮ้ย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 
หิวน้ำหิวน้ำ
เออ
ไม่
สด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 
แปลกใจตั้งแต่มันถือมาแล้วมันบอกร้อนๆทำงานเหนื่อยๆลองชิมหน่อย
คุณว่าเฉาก๊วยหรือยางรถยนต์ อ่ะ
เฉาก๊วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเนี่ยอันนี้
ถ้ามึงมาเทียบกันมันใกล้นั่นดิมึงต้องให้มันอยู่ในน้ำแข็งดิ
อันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยเอาเอาเอา
เนี่ยเนี่ยดู
ปากไม่รู้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ออกที่ไหนอะดูเนี่ย
ปากไม่รู้อ่ะ
อ่ะไหนไหนอ่ะก้อนไหนอ่ะชี้ดิอ่ะ
แม่งนั่นน่ะ เอาไปเช็ค
ไม่ ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้เดี๋ยวแม่กิน
เดี๋ยวแม่
เออเผื่อแม่
เดี๋ยวเผื่อแม่หิว
ใส่น้ำแข็งเพิ่มหน่อยดีกว่า
เออเออเออโอเคโอเค
เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งเพิ่ม
โอ้ยไปเลยนะมึงรีบเอาไปเก็บแล้วทำให้ดีๆนะ
มึงรีบเอาไปใส่น้ำแข็งเพิ่ม
เก็บแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม
เขาจะไปทำงานทำการ
อ๋อไปแกะแช่ตู้เย็น
เออ แม่ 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 กินนี่หน่อยแล้ว
เห็นแม่เป็นนักอะไรนักนักชิม
นักนักรีวิว
นักรีวิวนักชิม
อืม เฉาก๊วย
เอ๊ะมาแกล้งอะไรแม่ปะเนี่ย
ไม่แกล้งเดี๋ยวกินให้ดูก็ได้อืม กินได้เอ้ยแต่มันมีกลิ่นตู้เย็นหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
ฟิตเนี่ยเมื่อกี้แช่ฟิตเนี่ยรอแม่นาน
อืม
เฉาก๊วยเหนียวแน่นหนึบ
ใช่อ่ะ อืม
นี่ ลูกชาย
นานๆจะป้อนนะ
ลูกชายป้อน
จะถึงวันแม่แล้ว
เป็นยังไงแม่
อันนี้มันก็
มันเป็นยังไงมันเหนียว
เคี้ยวไม่ออกเลย
เคี้ยวออกไหม
เหนียวไหม
ไม่ใช่เฉาก๊วยเนี่ย
ทำไมเคี้ยวไม่ออกเหรอ
ลองอันนี้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แม่
เอาอีก
ไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ใช่เฉาก๊วย
ไม่ใช่มันคืออะไรแม่
เอาอีกเอาอีกเอากินดูก่อน
ทำไมไม่เคี้ยวอ่ะแม่
เคี้ยวไม่ออกเนี่ยให้ควัน แข็งง่ายไม่รู้ด้วย
มันหน้าไงหน้าหน้าเฉาก๊วยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลว่าแปลว่ายังอ่อนยังอ่อน
แกกินดิ ฮะ กินให้ดูหน่อยร่วมมือกันดีนะพ่อกับลูก
มันไงมันมันเหนียวหรือว่าอะไร มันเหมือนอะไร
ยาง
ยางยางอะไรแม่แม่ว่ายางอะไร แม่ว่ายางอะไร
ยางรถยนต์มั้ง
ฮะบ้ายางรถยนต์ใครจะเอามาแม่มันมันแข็งนะมันจะปาดได้ไงมันกัดไม่ออกเลยเหรอแม่
ไม่ออก
มันแข็งจัดเลยนะ
โอ้โหมันติดแบบ
ติดหนึบเลยเหรอ
เออ
มันเลยแบบไอ้นี่ไงมันคล้ายๆเฉาก๊วยไงแม่
นี่ไง กูว่ากูมันจะฝนตกจักรยาน
<laughs> แม่เคี้ยว แม่เคี้ยว
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาที่เดิมเดี๋ยวหาที่เดิมของมันก่อน
ไม่เคยปานีอะไรกับใครเลยนะมึงอะ
ล้างแล้วแม่
เว้นเลย
เมื่อกี้แม่เคี้ยวแบบว่าลูกชายป้อนให้แบบแม่เคี้ยวแบบว่ามีความสุขมากเลยอะ
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่
ไอ้แดง มึงไม่เคยไว้ใจอะไรได้
ไปคลิปอะไรมึงอ่ะ ตัวดีเลย
ไม่ได้คิดเองนะคะขอบคุณ FC นะคะที่ส่งมาให้ก็
FC ขอให้ทำเหรอ
ได้
อืม
FC ขอให้ทำแม่
มึง
เอฟซี
มึงนะมึง
ฟันเกือบร่วง
เออเขาเขาส่งมาเขาบอกว่าลองทำหน่อยว่างี้
โง่
โอเค
โอ้ยหายหายหมดเลยอ่ะ
คลิปนี้นะคะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จริง ความคิดดีนะจ๊ะ